แม่ก็คือแม่ อรัญญาสวยไม่ส่าง วัย 74 อีฟโพสต์ขอให้ลูกมีที่ยืนบ้าง จะสวยไปไหนอดีตนางเอกรุ่นใหญ่อรัญญานามวงศ์ในวัย 74 ปี ภรรยาของต้อย เศรษฐาศิริฉายา โดยอีฟพุทธิดาลูกสาวเผยภาพล่าสุดคุณแม่เปี๊ยกอรัญญา ยังสวยไม่ส่าง เจ้าตัวถึงกับบอกขอลูกมีที่ยืนบ้างเลยทีเดียว โดยสาวอีฟคุณแม่ลูกหนึ่ง โพสต์ภาพคุณยายเปี๊ยกของลูกชาย พร้อมแคปชั่นชื่นชมความสวยไม่ส่างของคุณแม่ว่า แม่ก็คือแม่จะสวยไปไหนเนี่ย 74 แล้วนะ ให้ลูกมีที่ยืนบ้าง ทั้งนี้มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาชมกันรัวๆกับความสวยอมตะของคุณแม่ เช่นตุ๊กเดือนเต็มก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยอดีตนางเอกรุ่นใหญ่ สวยงามมากค่ะ ฮาน่าทัศนาวลัยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าสวยไม่ส่างนะคะแม่คะ ผัดไทยดีใจดีดีดีก็ยังเข้ามาชมว่าสวยที่สุดเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด